ครับวันนี้มาที่ อุทยานหมู่เกาะเปตราครับดูครับ นี่ครับ อุทยานหมู่เกาะเปตรา แล้วก็มาที่สะพาน ข้ามเวลาครับนี่ครับ สะพานข้ามเวลาเดินข้ามไปแล้ว อันนี้เรือของ อุทยานหมู่เกาะเปตรา ไปครับ ไปดูทะเลกัน ลมพัดอย่างแรงเลยครับวันนี้ โอ้ยมีเด็กวิ่งอยู่ครับเด็กแฝดครับ ดูครับ